ด่ามาก กูสิพาไปนี่ มึงหูจักอาจารย์บ่ทางนี้ทางนี้อีหลานเขามีอาจารย์สอนลำมีบรมครูตลกพร้อมนั่งนี่พอยายซาดีกราบลงสามเทียกราบ
เออ
แบมือพร้อม แบมือลงไปสามเทีย
เฮ้ย อย่าแบมือ
อ้าว
อย่าแบมือกลับธรรมดาอย่าแบมือ มันมันมันเป็นคนตายดิ
<laughs> ขอสอนน้องพิษติพอ
เออ
เอาอาจารย์โจดิ
อาจารย์โจอยู่ในกฎ
ใช่ โอ้ยอาจารย์โอ้ย
กูภาวนาอยู่ไม่ยัง
อาจารย์เอ้ยผ้าน้องมาฝากเนื้อฝากโตสันดอกเรียกยี่ล้านเฮ้าสันดอก
ไปอ่ะ
นี่น้องเฟิร์น
รัฐบาลเลย
มาแต่ทางอันพุลาทางไก่อยู่ทางโคราช
ไอ้นี่ตีนั่งเฟื่อน
จ้า
เขาเห็นหน้าจักเทีย
อืม
เขาก็บ่เห็นเลยเขาก็จะมาฮอดก็จะเห็นจังได
โอ้ยเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์
โอ้ยเปิดออกมาบอกกันดีๆรู้มุงนั่น
โอ้กูภาวนาอยู่
โอ้ยมันบ่เห็นหน้าเห็นตากันนั่นแม่อาจารย์
เอามึงสิตายบ่
โอ๊ย
นี่หยัง
ใส่สุดอีหยังล่ะมันนี่
เอา ทุกบ่ได้ยินข่าวตี
ข้าวหยังจ้า
นี่ผัวกูเดี๋ยวนี้
ผัว ไปละ พ่อเป็นพ่อปันกันเทามาแล้วเป็นไปทัวโมขอผ้าเอาอยู่น้ำขนาดนี้ดอกมาหนีกูผ้าหนี
เอามามาเรียนรับเด้อ
บ่